โอเค อ่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน อันนี้นะคะ ครูก็จะมา สอนนะคะ ในส่วนของตรีโกณมิตินะคะ ในช่วงที่ครูไม่อยู่นะ แต่น่าจะแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นแหละนะคะ ทีนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องก็คืออัตราส่วนตรีโกณมิติ ซึ่งคำว่าอัตราส่วนเนี่ยมันหมายถึงเศษส่วนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทวนในส่วนของสามเหลี่ยมมุมฉากกันก่อนนะคะ อยากให้นักเรียนรู้จักตรงนี้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนดูตรงนี้นะ นี่นะคะ สามเหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนจะคุ้นชินกับคำว่าข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดพวกนี้ถูกไหมนะคะ ทีนี้มาทบทวนเรื่องความหมายของมันก่อนนะคะ สามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยมันจะมีมุมฉากอยู่หนึ่งมุมด้วยกัน ครูก็ว่าทำไมปากกาครูไม่ขยับ ลืมเสียบ USB นะคะ อันนี้คือมุมฉาก เห็นไหมคะ จะมีสัญลักษณ์ถูกไหม แล้วก็จะมีมุมนะคะ ที่มันเป็นมุมหลักเนี่ยอีกหนึ่งมุมอันเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดเขาทำสัญลักษณ์แบบเนี้ย อันนี้คือมุมหลัก อันนี้คือหมายถึงในตัวอย่างนี้นะคะ เป็นมุมหลัก ทีนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมด3คำ คำว่าฉากข้ามชิด คำว่าฉากหมายถึงอยู่ตรงข้ามมุมฉาก ฉากตัวนี้หมายถึง ให้รู้ไว้ว่าตรงข้าม นะคะ มุมฉาก โอเคนะ ส่วนคำว่าข้ามตัวนี้หมายถึง ตรงข้าม มุมหลัก มันจะมีตรงข้ามอยู่2ตรงข้าม โอเคไหมคะ ส่วนคำว่าชิดตรงนี้หมายถึง ชิด มุมหลัก เพราะฉะนั้นด้านที่ตรงข้ามมุมฉากเนี่ย สิ่งถ้าการงงเลยคือ ใส่คำว่าฉากไว้ก่อน เห็นมุมฉากปุ๊บ ด้านตรงข้ามมุมฉากใส่คำว่าฉากไว้ก่อน จากนั้นค่อยไปหาคำว่าข้ามกับคำว่าชิด โอเคไหมนะคะอ่ะอันนี้โอเคนะ ต่อมานะคะมาดูตัวอย่างที่2ตัวนี้นะคะ อันนี้ฝึกหาก่อน ด้านไหนฉากข้ามชิด ฉากข้ามชิดหาตรงนี้ให้เจอก่อน นะคะอ่ะพออันที่2นะคะ อันที่2หามุมฉากให้เจออันดับแรก หามุมฉากให้เจออันดับแรก เพราะฉะนั้นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากคือด้าน xy ถูกไหม ด้าน xy นะคะ จะชื่อว่าด้านฉาก ถูกไหม xy จะเท่ากับฉากนะคะ เอ้ย ถูกแล้ว xy นะคะ จะเท่ากับ คำว่าฉาก ถูกไหม แล้วนักเรียนก็มาดูมุม y คือมุมหลัก ถูกไหมคะ มุม y เนี่ย คือมุมหลัก เพราะฉะนั้นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมหลักคือ คำว่าข้าม นี้ เพราะฉะนั้น YZ จะเป็นด้านอะไรคะ ด้านชิดอย่างนี้ ได้ไหม โอเคนะ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งอ่ะอันที่3ข้อที่3เดี๋ยวกูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดอันนี้เองด้วย เดี๋ยวกูจะส่งไฟล์เข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะอ่ะหาด้านหามุมฉากให้เจอ มุมฉากคือมุม Q ถูกไหมมุมฉากคือมุม Q เพราะฉะนั้นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน PR ตรงนี้ก็จะมีคำว่า ฉากถูกไหมคะ ต่อมามุม P เนี่ยเป็นมุมหลัก อันนี้เป็นมุมหลัก เป็นมุมหลักนะคะ เพราะฉะนั้นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมหลักเราจะใช้คำว่า ข้าม ด้านที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นด้านชิดแบบนี้ โอเคไหมง่ายไหม ง่ายนะ โอเคนะ อ่ะทีนี้ลงไอ้ถ้าพวกตะแคงอะไรอย่างเงี้ย อันดับแรกนักเรียนอย่าสนใจอะไรทั้งสิ้น นักเรียนให้ดูว่ามุมฉากอยู่ไหน อันดับแรกหามุมฉากให้เจอนะคะอ่ะอย่างเช่นข้อ4อ่ะข้อ4ข้อหนึ่งก็ได้นะคะ มุมฉากคือมุม E มุม E คือมุมฉากถูกไหม ด้านตรงข้ามมุม E ก็คือด้าน ฉาก ปรากฏว่าเพราะเราดักคำว่าฉากไว้แล้วนะคะ มุม F เป็นมุมหลักเขาทำสัญลักษณ์เอาไว้ มุม F เป็นมุมหลัก เพราะฉะนั้น ด้าน EF ก็จะเป็นด้านอะไร ด้านชิดถูกไหมใช่ไหมคะ ฝั่งตรงข้าม F ก็จะเป็นด้านข้ามแบบนี้ แค่นี้เอง โอเคไหมได้แล้วนะ ได้แล้วนะคะอ่ะทีนี้ เราก็จะมาดูคำว่าข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดกันนะคะเขาท่องกันอย่างเงี้ยตลอดเลย บางคนก็เข้าใจ บางคนก็ไม่เข้าใจ บางคนก็สับสน บางคนก็ทำได้สักพักก็ลืมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า คือจริงๆมันก็มีวิธีหลายวิธีการหลายวิธีเนาะที่จะทำให้นักเรียนจำได้นะคะ อันนี้พวกมุมอะไรพวกนี้ก็น่าจะได้นะ ลองดูนะคะ อ่ะทีนี้ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ มีสามเหลี่ยมมุมฉากเห็นไหม อัตราส่วนตรีโกณมิติจะเกี่ยวข้องกับสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะอ่ะทีนี้มันจะมีอัตราส่วนที่เป็นหลักๆเลยอยู่3ตัว sin cos tan อ่ะ sin นะคะนักเรียน sin คือข้าม ส่วนฉาก sin ก็คือ ใส่หัวไปไกลๆอ่ะ อย่างนี้ก็ได้จำแบบนี้ก็ได้ sin คือใส่หัวไปไกลๆ ก็ต้องด้านตรงข้ามมุมนะคะเป็นข้ามส่วนฉากทำไมถึงเป็นข้ามส่วนฉากเพราะว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่ยาวที่สุด เนาะอ่ะต่อมา cos cos คือกอด cos คือกอดกอดก็ต้องกอดใกล้ๆถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นชิดส่วนฉาก ต่อมาคำว่า tan tan เหมือนตัวแทนของ sin ส่วน cos เป็น sin ส่วน cos ก็คือ ข้ามส่วนชิด นะคะ มีคนทักมาไหม สั่งแก๊ปเอาไว้ ข้ามส่วนชิด แบบนี้นะคะ ทีนี้หนูก็หาชื่อมันให้เจอ อ่ะ เหมือนเดิมนะคะ จงจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จงหาอัตราส่วนตรีโกณมิติตามตำแหน่งมุมหลัก อันดับแรกมุมฉากคือมุม B ด้าน B ตรงนี้ก็จะเป็นด้านที่ชื่อว่าฉาก ถูกไหม ต่อมามุม A คือมุมหลัก ด้านตรงข้ามมุม A ก็คือด้านข้าม อันนี้ก็จะเป็นชิด ถูกไหมคะ แต่พอเป็นภาษาสากลเขาจะไม่มาข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดแล้ว เขาก็จะใช้สัญลักษณ์ให้นักเรียนสังเกตนะ ด้านมุมเนี่ยเขาจะใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ เป็น A B C D E F G อะไรก็ตาม แต่ด้านเนี่ยเขาจะใช้ถ้าด้านตรงข้ามของมุมนั้นๆเนี่ยจะใช้ตัวอักษรเดียวกันแต่เป็นพิมพ์เล็ก เพราะฉะนั้นด้านตรงข้ามมุม A ก็จะเป็นตัว A ด้านตรงข้ามมุม B ก็จะเป็นตัว B ด้านตรงข้ามมุม C ก็จะเป็นตัว C แต่เป็นตัวเล็กพิมพ์เล็ก โอเคไหมอ่ะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ตัว sin A เนี่ยคือข้ามฉากถูกไหมข้ามส่วนฉาก จริงๆมันมาจากคำว่า ข้ามส่วนฉาก ข้ามก็คือด้าน A เห็นไหมคะส่วนฉากก็คือด้าน B เห็นไหมก็จะเป็น A ส่วน B แบบนี้ เพราะนั้นต่อไป cos นะคะ cos นะคะ cos คืออะไร cos คือชิดถูกไหม cos คือใกล้คือก่อน เป็นชิดส่วนฉาก ชิด ส่วนฉาก ก็จะเป็น C ส่วน B นะคะ ต่อมา tan คือตัวแทนของ sin กับ cos ตัวแทนของ sin กับ cos คือ A กับใครคะ A กับ C หนูก็ใส่เป็น A ส่วน C แบบนี้นักเรียนก็ใส่แบบนี้นะคะ ต่อมา cosec sec cot cosec เนี่ยคือส่วนกลับของ sin ส่วนกลับคือกลับเศษเป็นส่วน ส่วนกลับของ sin ก็จะเป็น b ส่วน a ถูกไหม ต่อมา sec นะคะ sec คือส่วนกลับของ cos ก็จะเป็น b ส่วน c อันนี้ส่วนกลับของ cos แมวคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะนักเรียน ต่อมา cot ก็คือส่วนกลับของ tan ก็จะเป็น c ส่วน a แบบนี้จบ เห็นไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวนักเรียนทำแบบฝึกหัดอันนี้รอครู โอเคไหม โอเคนะ จบหนึ่งคาบ 1 ชั่วโมง